สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกมาวันละจุดกันอีกแล้วนะคะสำหรับจุดนี้สำหรับคนมีอาการดังต่อไปนี้ค่ะ นั่นก็คืออาการตึงคอนะคะ บ่าไหล่ค่ะ ซึ่งจุดนี้ช่วยบรรเทาอาการนี้ได้แน่นอนค่ะ แต่ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ค่ะเราปฏิเสธไม่ได้นะคะ หลายๆคนนะคะ เวลานั่งทำงานนานๆ อาการหนึ่งที่จะมาเลยเป็นประจำคืออาการตึงคอบ่าไหล่นะคะ และพานให้เราปวดหัวนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เรามากดจุดตามศาสตร์แพทย์แผนจีนกันนะคะ ซึ่งจุดนี้หาไม่ยากเลยค่ะ เรามาเริ่มรู้จักจุดนี้กันเลยค่ะ จุดนี้นะคะก็คือจุดตาจุยค่ะ ตาจุยเป็นจุดอย่างไร เรามาดูกันค่ะ จุดที่เส้นลมปราณด้านหลังที่อยู่ใต้ท้ายทอยค่ะ หรือบริเวณที่เกิดโหนกคอค่ะ เป็นจุดศูนย์กลางรวมพลังอย่างที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายค่ะ การนวดกดจุดตาจุ๋ยนะคะ จะช่วยบรรเทาอาการตึงคอบ่าไหล่ได้นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มหากันเลยค่ะเวนนะคะ จุดตาจุ๋ยนะคะ ก็จะอยู่บริเวณโหนกคอตรงนี้นะคะ ซึ่งอยู่บริเวณท้ายทอยค่ะ จะเห็นได้ว่าจุดนี้หาไม่ยากเลยค่ะ เราจะใช้นิ้วโป้งค่อยๆกดกันนะคะ ซึ่งถ้ากดถูกจุดจะมีอาการตึงนะคะ ตึงๆบริเวณนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ โดยประมาณนะคะ เราเริ่มกันที่ 3 นาทีก่อน 3 นาทีผ่านไปนะคะ เราจะเห็นว่าอาการตึงคอบ่าไหล่นะคะ จะค่อยบรรเทาลงนั่นเองค่ะ แนะนำนะคะสามารถทำได้นะคะ เวลาเรามีอาการตึงคอบ่าไหล่ค่ะ จุดนี้ช่วยได้แน่นอนค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์รัวๆค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ ผู้บอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ